สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ เจอกันอย่างเดียวเนาะ วันนี้นะครับเพื่อนๆใบโหระพาใคร มีอาการเป็นแบบนี้บ้างเดี๋ยวจะให้ดู ใบหงิกใบงอนะครับ เนี่ย บางคนก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะ มันเป็นที่อะไรนะนะครับเพื่อนๆเห็นสีน้ำตาลนี่ไหม น้ำตาลไหมนี่ไหม อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟมาลง ทำไมถึงเรียกว่าเพลี้ยไฟ เพราะว่ามันกินเสร็จแล้วมันจะไหม้ใช่ไหมใบ มันจะไหม้นะครับ เขาก็เลยเลยเรียกเพลี้ยชนิดนี้ว่าเพลี้ยไฟนะครับ วิธีการกำจัดมีไหมมีนะครับ มามาดูกันวิธีการง่ายๆเลย เบื้องต้นนะครับ ใครไม่มีตัวยาเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น ทำการเด็ด เด็ดยอดทิ้งหมดเลยนะครับ ยอดประเภทใบหงิกใบงอ เด็ดทิ้งหมดเลย นี่ ถ้าเพื่อนไม่เด็ดเพื่อนเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เขาไม่มีการแตกยอดนี้นะ เขาจะเน้นกินประเภทพวกใบอ่อนเนาะนี่นะครับ แล้วก็ห้ามทิ้งไว้ใต้กระถางเด็ดขาดนะครับ เด็ดเด็ดแล้วก็นำไปห่อใส่ถุงเอาไว้ก็ได้ หรือไม่ก็ยัดใส่ขวดปิดฝาให้แน่นนะครับ หรือทางที่ดีนำไปเผาทำลายได้ยิ่งดีนะครับเพลี้ยไฟตัวนี้จะมี มันจะมีตัวเล็กมากนะครับ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ แต่มันส่งผลร้ายกับต้นพืชของเรามากนะครับไปดูวิธีการจัดการกัน เพลี้ยไฟรุนแรงขนาดนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น น้ำหมักจากเปลือกไข่นะครับ เนี่ย เป็นเปลือกไข่ได้จากการคั่วนะครับ คั่วแล้วแช่ทิ้งไว้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมันจะเกิด เขาเรียกว่ามันจะเกิดอะไรนะ มันพอมันไหม้เสร็จแล้วนะ ผมจำชื่อไม่ได้ อืม อ่านะครับ เราจะใช้ น้ำหมักจากเปลือกไข่ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ตัว นี่เป็น น้ำยาล้างจานนะครับสามตัวนี้ ในอัตราส่วนอยู่ที่น้ำหนึ่งลิตรนะครับ มามาเริ่มกันเลย น้ำน้ำหนึ่งลิตรคือน้ำน้ำน้ำเปล่านะ อู้น้ำหมักเปลือกไข่หอมมากเลย ใช้น้ำหมักเปลือกไข่อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนกว่าๆก็ได้สองช้อนก็ได้ ถ้ามันเป็นเยอะนะ อืมแต่ว่า หอมมากนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ จะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน เทใส่เข้าไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปจะเป็น น้ำยาล้างจานนะครับ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน อัตราส่วนที่เราจะใช้น้ำเปล่าวันนี้คือน้ำอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับ เทส่วนผสมของเราใส่เข้าไปเลยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งลิตรนะครับ ใส่เข้าไป ช่วงระยะเวลาเอ่อช่วงเวลาในการฉีดพ่นนะครับควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเพราะว่าเราต้องการอาศัยแสงแดดด้วยนะแสงแดดจะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในตัวยาของเราได้อย่างมากๆเลยนะ น้ำปริมาณหนึ่งลิตรใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทำการไปฉีดพ่นเลยนะครับ อย่างที่ว่าแหละเบื้องต้นนะครับทำการเด็ดใบก่อนนะ เด็ดใบ เด็ดใบตัวที่เป็นเพลี้ยไฟตัวแดงๆตัวที่มัน มีพละกำลังออกก่อนนะครับแล้วก็เราก็ทำการทำการฉีด เพื่อกำจัดพวกที่ตัวเล็กๆอยู่นะครับไปลุยไปฉีดพ่นกันนี่นะครับฉีดพ่นไปเลยนะครับควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าสายๆก็ได้นะครับช่วงที่มีแสงแดดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ฉีดไม่ควรฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็นๆช่วงเวลาค่ำ เนาะ เราต้องการอาศัยแสงแดดนะครับเป็นตัวช่วย ให้ให้เพลี้ยไฟพวกนี้นะครับ มันยิ่งนอกเร็วขึ้นนะครับ ทำไมแสงแดดถึงถึงถึงช่วยได้นะครับพอเราฉีดเข้าไปนะครับตัวตัวยาของเรานะครับจะไปเกาะกับตัวเพลี้ยใช่ไหม พอเกาะกับตัวเพลี้ยเสร็จปุ๊บแสงแดดออกมา ตัวยาของเรามันจะแห้งนะครับแห้ง แล้วก็ตัวเพลี้ยมันก็จะโดนโดนตัวยาของเรานะครับเกาะตัว เนี่ย ฉีดไปเลย ความถี่ในการฉีดพ่นควรจะฉีดพ่นถี่ขนาดไหนนะครับก็สองวันครั้งหนึ่งสามวันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นวิธีการกำจัดพวก เพลี้ยไฟที่มากิน ยอดโหระพาเรานะครับ ง่ายๆหรอกนะครับไม่ยากเลย ถามว่าง่ายๆแล้วทำไมปล่อยให้เปลี่ยน นี่ <laughs> กลับบ้านปีใหม่นะครับกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับกลับไปหาพ่อหาแม่ต่างจังหวัดก็เลยปล่อยระยะเวลาไว้ แปดเก้า วันนะครับ น้องก็เริ่มมาลงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับลงได้ก็ก็หาวิธีการป้องกันได้นะครับอ่ะนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ วิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำวิธีการนี้ไปทำตามได้นะครับอ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ไปด้วยนะให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรเราที่ยังไม่เห็นคลิปนี้นะครับเพื่อเราจะได้นำวิธีการไปทำตามนะครับ ผมยังไม่มีเพียงแค่วิธีการป้องกันแมลงนะครับยังมีวิธีการในการปลูกผักปลูกพืชในรูปแบบง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกพริกเห็นไหม ง่ายๆนะครับวิธีการปลูกนะครับวิธีการเพาะขยายพันธุ์ยังมีเยอะมากๆนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับหรือใครที่ ไม่มีตัวน้ำหมักต่างๆเนาะเพราะว่าตัว น้ำหมักเปลือกไข่ตัวนี้มันก็ต้องใช้เวลานะครับมันต้องไปเอาไข่เปลือกไข่ไปคั่วก่อนนะตากให้แห้งแล้วก็ไปคั่ว ให้มันเกิดสีเป็นสีเปลือกมะขามอ่ะนะครับแล้วก็นำมาตำนะครับค่อยทำการนำมาทำการหมักเนาะใครไม่อยากจะทำไม่มีเวลาทำก็สามารถกดไปที่ลิงก์ก็ได้นะผมวางลิงก์ไว้แล้วนะครับวิธีการ เอ่อเขาเรียกว่า วางลิงก์วิธีการสั่งซื้อนะครับเกี่ยวกับน้ำหมักนะใครอยากใช้ก็สามารถเข้าไปกดที่ลิงก์นะครับ ผมวางไว้แล้วนะครับ พิกัดสั่งซื้อสินค้านะครับ กดไปลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ จะได้เป็นตัวยาในรูปแบบเดียวกันเนี่ยนะครับอ่ะนี่ผมขอตัวลาไปละ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ